กรรชัยคอมเมนต์มดดำแบบนี้ถ้าไม่สนิทมีดราม่าไปแล้ว อีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย กับมดดำคชาภา ที่ไม่ว่าพวกเขาจะร่วมงานกัน หรือพูดคุยกันนอกจอ เรามักจะเห็นบทสนทนาที่ทำหลายคนสะดุ้ง ถ้าไม่บอกว่าเขาคือเพื่อนรักกัน ก็นึกว่าคนไม่ถูกกันซะอีก และด้วยไลฟ์สไตล์การพูดคุยกันนี่แหละ ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ อย่างล่าสุดมดดำโพสต์ภาพตัวเองผ่านไอจีขณะอยู่ที่วัดป่ากินรีจังหวัดบึงกาฬ โดยภาพนี้เป็นภาพที่มีแคปชั่นบอกว่าได้กลับมาอีกครั้งละ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมสาธุ ทางด้านกรรชัยก็ได้คอมเมนต์ว่าคุณควรฝังร่างอยู่ที่นั่นเลย ไม่ต้องกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะทำบุญส่งไปให้ ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ฮาด้านกับประโยคพี่หนุ่มจำนวนมาก บอกเลยล่ะค่ะว่าถ้าไม่สนิทจริง พิมพ์แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย